สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการลงทะเบียนและการใช้สิทธิ์ในโครงการเราเที่ยวด้วยกัน ก่อนที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์เพื่อลงทะเบียน ให้เราเตรียมบัตรประชาชน หมายเลขโทรศัพท์มือถือ เพื่อรับ SMS ในการยืนยันการลงทะเบียน ส่วนอีเมลจะมีหรือไม่มีก็ได้ โดยเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม เป็นต้นไป ระยะเวลาการใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 31 ตุลาคม พ.ศ. 2563 จากนั้นให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ โดยจะพิมพ์คำว่าเราเที่ยวด้วยกัน .com หรือ www เราเที่ยวด้วยกัน .com ก็ได้เช่นกัน และให้คลิกไปที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ สำหรับประชาชนทั่วไป ให้เลือกสำหรับประชาชน ส่วนผู้ประกอบการให้เลือกสำหรับโรงแรม ร้านอาหาร สถานที่ท่องเที่ยว จากนั้นให้เลือกลงทะเบียนในช่องรับสิทธิ์ท่องเที่ยว จะเปิดให้ลงทะเบียนได้ในเวลา 6 นาฬิกาถึงเวลา 21 นาฬิกา เมื่อเข้ามาได้แล้ว ให้เลื่อนลงไปและคลิกที่กล่องหน้าข้อความ ข้าพเจ้าได้อ่าน และตกลงยินยอม ตามรายละเอียดข้อตกลงและความยินยอมข้างต้น จากนั้นก็กดยืนยัน ระบบจะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวเป็นภาษาไทย ให้เลือกคำนำหน้าชื่อ พิมพ์ชื่อภาษาไทย พิมพ์นามสกุลภาษาไทย ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ใส่รหัสหลังบัตรประชาชน ใส่วันเดือนปีเกิดตามบัตรประชาชน โดยต้องเลือกวันเดือนปีเกิดให้ตรงกับบัตรประชาชน จากนั้นใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ติดต่อได้ ส่วนอีเมลจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ จากนั้นระบบจะให้กรอกรหัส OTP ที่ส่งไปยังหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ลงทะเบียนไว้ ให้เราเข้าไปที่กล่องข้อความในมือถือ แล้วเอารหัส OTP เอามาเฉพาะตัวเลข นำมาใส่ในช่องที่ให้ใส่รหัส OTP เมื่อดำเนินการสำเร็จจะได้รับข้อความเด้งขึ้นมาว่า ระบบได้รับข้อมูลลงทะเบียนครบถ้วน โปรดรอ SMS เพื่อยืนยัน หลังจากนั้นให้เข้าไปที่กล่องข้อความในมือถือ จะได้รับ SMS ยืนยันว่าลงทะเบียนสำเร็จ โปรดดาวน์โหลดแอปเป๋าตังเพื่อใช้ในโครงการ จากนั้นให้เข้าไปที่มือถือของเรา ผู้ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android ให้เข้าไปที่ Google Play ส่วนผู้ที่ใช้ Apple หรือ iPhone ให้เข้าไปที่ App Store ค้นหาคำว่าเป๋าตังและทำการติดตั้ง เมื่อติดตั้งสำเร็จแล้ว ให้เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา แล้วเข้าสู่ระบบด้วยหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ลงทะเบียนไว้ ใส่รหัส OTP ที่ได้รับจาก SMS จากนั้นให้ตั้งค่า PIN หรือรหัสผ่านเป็นตัวเลข 6 หลัก และต้องจดจำรหัส PIN นี้ไว้ หรือใครจะตั้งระบบสแกนนิ้วเพื่อใช้งานก็ได้ เมื่อเสร็จแล้วเข้าไปที่ G-Wallet เพื่อยืนยันตัวตน กดยอมรับ เลือกเข้าใช้งาน G-Wallet เลือกวิธีการยืนยันตัวตน ซึ่งทำได้ 2 วิธี คือ ยืนยันด้วยบัญชีกรุงไทย Next หรือถ้าไม่มีก็ยืนยันด้วยบัตรประชาชน ทำการสแกนบัตรประชาชน โดยให้รูปอยู่ในกรอบที่กำหนด กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ใส่ชื่อภาษาไทย ใส่นามสกุลภาษาไทย ใส่วันเดือนปีเกิดที่ตรงกับบัตรประชาชน ใส่รหัสที่อยู่หลังบัตรประชาชน รหัส OTP จะถูกส่งไปที่ SMS ที่หมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ลงทะเบียนไว้เพื่อยืนยัน จากนั้นสแกนใบหน้าที่ตรงกับบัตรประชาชน เมื่อทำการสำเร็จจะได้รับข้อความ ระบบกำลังดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล ท่านจะได้รับผลการตรวจสอบผ่านทาง SMS จากนั้นให้กดตกลง หลังจากนั้นจะได้รับ SMS การยืนยันตัวตน G-Wallet สำเร็จ G-Wallet พร้อมใช้งาน การยืนยันตัวตนผ่านบัญชีธนาคาร ให้เข้าไปที่ G-Wallet เพื่อยืนยันตัวตน เลือกวิธีการยืนยันตัวตนด้วยบัญชีกรุงไทย Next ใส่ชื่อบัญชีธนาคาร ใส่รหัสผ่าน สำหรับสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับส่วนลด 40% ของราคาที่พัก ต่อห้องต่อคืน ไม่เกิน 3,000 บาท ต่อห้องต่อคืน จำกัดสิทธิ์ คนละไม่เกิน 5 ห้อง หรือ 5 คืน ขณะนี้อยู่ระหว่างการแก้ไขเพิ่มเติม อาจจะเพิ่มเป็นคนละไม่เกิน 10 ห้อง หรือ 10 คืน การนับจำนวนห้อง คือ ไปกี่คนก็ได้ พัก 1 ห้อง นับเป็น 1 ห้อง 1 คืน 1 สิทธิ์ หรือจองห้องพัก 5 ห้อง 1 คืน ก็นับเป็น 5 ห้อง 5 สิทธิ์ ขั้นตอนการจองโรงแรม ให้เลือกโรงแรมที่เราจะเข้าพัก ต้องไม่เป็นโรงแรมที่อยู่ในจังหวัดเดียวกับที่อยู่ในบัตรประชาชนของเรา โดยจะเลือกดูโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการในแอปพลิเคชัน หรือจะโทรไปถามที่โรงแรมที่เราจะเข้าพักก็ได้ ว่าเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันหรือไม่ จากนั้นให้แจ้งความประสงค์ที่จะเข้าพักกับทางโรงแรม โดยแจ้งวันที่จะเข้าพัก และวันที่จะออก แจ้งชื่อผู้ที่จะเข้าพัก จำนวนผู้ที่จะเข้าพัก จากนั้นให้รอทางโรงแรมส่งข้อมูลการชำระเงินให้ทางแอปพลิเคชันเป๋าตัง ข้อความจากทางโรงแรมผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังจะมีรายละเอียดการเข้าพัก และหมายเลขการจองห้องพัก ให้คลิกเข้าไปตรวจสอบรายการที่รอชำระเงิน ให้ตรวจสอบรายละเอียดก่อนการชำระเงิน ชื่อโรงแรม จังหวัดต้องไม่ตรงกับจังหวัดในบัตรประชาชน วันที่เข้าพัก จำนวนห้องพัก จำนวนสิทธิ์ที่ใช้ในการจอง มูลค่าห้องพักรวม ส่วนลดคูปอง 40% จากนั้นเราสามารถที่จะยกเลิกการจอง หรือยืนยันการชำระเงินได้ เงื่อนไขที่ควรรู้ก่อนการชำระเงิน 1. ต้องทำการจองโรงแรมก่อนเข้าพักล่วงหน้าอย่างน้อย 3 วัน 2. เมื่อจองแล้วต้องชำระเงินภายใน 24 ชั่วโมง 3. เมื่อจ่ายเงินแล้วจะยกเลิก หรือเปลี่ยนแปลงภายหลังไม่ได้ 4. ต้องเป็นโรงแรมที่ไม่ได้อยู่ในจังหวัดเดียวกับที่อยู่ในบัตรประชาชน เมื่อจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว จะได้รับ QR Code เพื่อนำไปเช็คอิน ให้แสดง QR Code นี้ในวันที่เช็คอิน ทางโรงแรมจะใช้แอปถุงเงินในการสแกน QR Code เพื่อทำการเช็คอิน หลังจากเช็คอินสำเร็จ เราจะได้รับ e-voucher จำนวน 600 บาท เข้าแอปเป๋าตัง โดยจะได้รับในเวลา 17 นาฬิกาของทุกวันเพื่อนำไปใช้ในร้านค้าหรือสถานที่ท่องเที่ยวที่เข้าร่วมรายการ โดยไม่จำเป็นต้องใช้ทีเดียว สามารถสะสมไว้ใช้ในวันถัดไป หรือจะทยอยใช้ก็ได้จนกว่าจะเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม วิธีการใช้คูปองอาหารและท่องเที่ยว ให้กดเข้าไปที่ใช้คูปองอาหาร / ท่องเที่ยว ในแอปเป๋าตัง กดสแกน QR Code เพื่อใช้คูปอง ทางผู้ประกอบการจะใช้แอปถุงเงินในการสแกน QR Code ระบบจะแสดงยอดเงินที่ต้องชำระ โดยคำนวณสัดส่วน 60-40 คือเราจ่าย 60% รัฐจ่ายให้ 40% ผ่านคูปองในแอปพลิเคชัน จากนั้นให้เลือกช่องทางการชำระเงิน ผ่าน G-Wallet หรือผ่านบัตรเครดิต หรือผ่านบัตรเดบิต ยืนยันการชำระเงิน ให้ใส่พิน 6 หลักที่เคยตั้งไว้ตั้งแต่ครั้งแรก ทำรายการสำเร็จ บันทึกสลิป กลับไปที่หน้าหลัก ข้อควรทราบเกี่ยวกับการใช้คูปองอาหารและท่องเที่ยว คูปองจะหมดอายุวันที่เช็คเอาท์ออกจากโรงแรม สามารถใช้คูปองได้หลังจากเช็คเอาท์ได้จนถึงเวลา 23:59 น.ของวันที่เช็คเอาท์ ห้ามใช้คูปองในจังหวัดเดียวกับที่อยู่ในบัตรประชาชน การรับเงินค่าตั๋วเครื่องบินคืน หลังเช็คเอาท์จะมีปุ่มลงทะเบียนรับค่าคืนตั๋ว ให้กรอกข้อมูล ชื่อสกุล เลขการจองตั๋ว รับเงินคืน 40% ของค่าตั๋ว ไม่เกิน 1,000 บาท ผ่านแอปเป๋าตัง รับสิทธิ์ 2 คนต่อห้อง จะเท่ากับ 2 ใบ สูงสุดจะได้รับ 10 ใบ เพราะนับ 5 ห้อง ต่อคืนต่อคน โดยเงินจะโอนเข้าในวันที่ 15 และ 30 ของเดือน จำกัด 2 ล้านที่นั่ง สิทธิ์ในการเข้าร่วมมีจำนวนจำกัด สามารถตรวจสอบสิทธิ์คงเหลือได้ที่ www.raothiewduaykan.com ขอบคุณสำหรับการติดตาม เที่ยวทั่วไทย ไปทั่วโลก กับแม่มณี